มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ธัญญ่าเปิดใจครั้งแรกหลังอิงอิงออกตัวแรงนะคะ ลั่นถ้าไม่มีใครหยุดเขาได้เราจะหยุดเขาเองค่ะ วันที่ 2 กันยายน 2563 ธัญญ่าธัญเรศเองตระกูล เปิดใจครั้งแรกดราม่าร้อนแรงนะคะ อิงอิง อิงนภัส ส่งข้อความถึงน้องลียาลูกสาว ก่อนเดือดสนั่นกลางดึกที่ผ่านมา อิงอิงซัดแรงถึงธัญญ่า ล่าสุดธัญญ่าเผยครั้งแรกในรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์ บอกว่าเด็กอยู่ไม่เป็นค่ะ การหึงหวงพี่เป๊กสัญชัยไม่มีแล้ว เราเองรับรู้สามีเป็นคนยังไง เรารับได้ เราไม่มีหึงหวงผู้หญิงของเขาเลยนะคะ เราคุยกันแล้วค่ะ เด็กคนนี้ไม่รู้อิจฉาหรือเปล่า เราเตือนพี่เป๊กเสมอว่า อย่าให้ทนไม่ไหว ผ่านมา3 ปีกว่ามายุ่งกับลูกของเรา เราไม่โอเคเลยค่ะ เขามายุ่งกับเรา เราไม่เคยตอบโต้นะคะ ให้คนของเราไปจัดการ ตัวน้องเขาเองกับลียารู้จักกัน เขาเคยทำงานกับบริษัทของพี่เป๊กค่ะ จนลูกรู้ว่าผู้หญิงคนนี้ไม่ชอบแม่ของเขา เขาก็เริ่มออกห่างค่ะ ธัญญ่าเผยอีกว่ามีการส่งข้อความมาหาลูก เขาก็ตอบตามมารยาท แต่ว่าล่าสุดเขาไม่เข้าใจว่าทำไมต้องส่งมา เขารู้ว่าเขาอยู่ในฐานะอะไร มันล้ำเส้นไปไหม เมื่อก่อนไม่เคยยุ่ง มีจะส่งข้อความมานานๆทีนะคะ ส่งมาที แต่ครั้งนี้ไม่ควรมายุ่งแบบนี้ค่ะ เขาเองเข้ามาฝึกงาน3 ปีกว่า เขาอาจรู้สึกว่ารำคาญใจที่มีเราอยู่ในฐานะนี้นะคะ คนที่เหนือกว่าเขาหรือเปล่า เพราะว่าเขาเองจะมีข้อความอย่างเรื่องว่าแก่ พยายามเปิดตัวตลอดเวลาค่ะ เราเองพยายามมองข้าม เตือนคนของเราให้ช่วยจัดการ อย่าให้ทนไม่ไหว เรารู้เราโมโหขั้นสุดจะเกิดอะไรขึ้น เราไม่อยากมีข่าวเสียหายๆแบบนี้อีกแล้วค่ะ เมื่อเรื่องราวมาถึงลูก เราเองต้องจัดการนะคะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเขาจะมาใกล้ลูกเรากว่านี้ หรือว่าส่งข้อความอะไรรุนแรงมาหรือเปล่า ส่วนคอมเมนต์ที่แรงเมื่อคืนนี้ธัญญ่าเผยว่าน้องคงลืมเปลี่ยน account ค่ะ คงมีหลายอันเอาไว้ตอบโต้ เขาอาจเห็นเรานิ่งเฉยมานาน คงไม่มีพิษสงอะไร คงคิดว่าสามีเรา support อยู่ แต่ตอนนี้ปล่อยไม่ได้แล้วค่ะ ตอนนี้ให้เป็นไปตามกฎหมาย แต่เราก็ไม่ได้ใจร้ายนะคะ ถ้าเขารู้ตัวว่าผิดจะไม่ทำอีก แต่เขาแรงขึ้นเรื่อยๆนะคะ ถ้าไม่มีใครหยุดเขาได้เราจะหยุดเขาเองค่ะ ต้องไม่ยุ่งเกี่ยวกับลูกของเราอีก เคยเกิดเรื่องเมื่อ 10 ปีนะคะ ไม่คิดว่าจะเกิดอีก แต่การจัดการจะไม่หนักเท่าเมื่อก่อนนะคะ เราเองเลือกจะคงครอบครัวเอาไว้ เราผูกพันกับพี่เป๊กมานาน เขาเป็นพ่อที่ดี แต่บกพร่องเรื่องของความเจ้าชู้ค่ะ เรารับได้ไหมจะมีผู้หญิงหลายคนมาดูแลสามี แต่มาแบบไม่กอบโกยค่ะ เรารับได้นะคะ ถ้าผู้หญิงเข้ามากอบโกยมากมาย เราเองก็ไม่โอเคค่ะ ทุกวันนี้เราก็ใช้ชีวิตปกตินะคะ ไม่ได้ถามพี่เป๊กเลย ไม่ได้พูดถึงแม้แต่นิดเดียวค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ